สวัสดีครับท่านผู้ชม FC ที่รักทุกท่านเนาะครับเนาะที่อยู่ทางบ้าน ทั้งทั่วประเทศทั้งต่างประเทศเนาะครับเนาะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพงษ์ภูธร พาโชค ในตอนเย็นวันที่9เดือนสิงหาคม 2565เนาะครับเนาะ กลับมาพบมาพ้อกับพงษ์ภูธรมื้อนี้กะทั้งช่องก็มีแนวทางมาฝากพี่ตอนน้องเนาะครับเนาะเป็นการพยากรณ์เลขเป็นการคำนวณ เพื่อทำสถิติในการ ดูผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับท่านผู้ชมงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2565 เนาะครับเนาะ ครับก่อนจะไปฟังตัวเลขกะไปฟังคำเตือนก่อนนะครับเนาะ คำเตือนกับทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางจัดซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะครับ บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง ด้วยความปรารถนาดีจากช่องพงษ์ภูธร พาโชคเนาะครับเนาะท่านผู้ชม ครับสำหรับงวดที่ผ่านมาทางช่องเฮาก็ เสนอสูตรเสาหาเนาะครับเนาะเป็นครั้งแรกเนาะครับท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมา ทางช่องเฮาก็ สูตรเสาหาเนี่ยเนาะครับท่านผู้ชม สูตรเสาหาจะมี15ตัว ทางช่องก็เลยตั้งมาสูตรเสาหา เสาหานี่เป็นชื่อที่เป็นมงคลเนาะครับเนาะเสาหา ชื่อเป็นมงคลเนาะครับเนาะ ชุดที่ผ่านมาเนี่ยก็ เข้า1 4ล่างเนาะครับท่านผู้ชม มี15หาง ตัวเลขอาจจะเยอะเนาะครับท่านผู้ชมอาจจะหลายจักหน่อย แต่ว่าก็ ถือว่าเข้าอยู่เนาะครับท่านผู้ชม ก็เลือกซื้อเอาตัวที่เจ้าของมัก เจ้าของชอบเนาะครับเนาะ ครับสำหรับงวดนี้ ทางช่องเขาก็มีแนวทาง มาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าเนาะครับเนาะ ก็นำเสนอเลขวิ่งก่อนเนาะครับท่านผู้ชมสำหรับท่านที่ชื่นชอบในการ ชอบเสี่ยงดวงเนาะครับเนาะเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค โอกาสที่จะมาบนล่างเนาะครับเนาะ ทางช่องเขากับวิเคราะห์เป็นสูตรคำนวณเลขวิ่งออกมาก็ได้ เด่น0ร่อง6เนาะครับเนาะ6นี่เป็นตัวกันเนาะครับท่านผู้ชมแต่ว่าเน้นหนักทางช่อง วิเคราะห์สูตรคำนวณออกมาได้0เนาะครับงวดนี้ท่านผู้ชม งวดวันที่16สิงหาคม2565เนาะครับเนาะ ครับสำหรับสูตรเต็มสูตร อีกสูตรเป็นสูตรเสาหาเนาะครับเนาะ เมื่อกี้ก็ เป็นเลขวิ่งเด่น0รอง6เนาะครับท่านผู้ชม ชุดเต็มของสูตรเสาหาเนาะครับเนาะ ทางช่องเขาก็ได้วิเคราะห์มาแล้วเนาะครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวมานำเสนอมื้อนี้เนาะครับเนาะตอนเย็นมื้อนี้ของวันที่9เนาะครับท่านผู้ชม ครับ ชุดเต็มก็มี 92 90 95 97 98 เนาะครับท่านผู้ชม 02 05 07 08 25 เนาะครับเนาะ 27 28 57 58 78 เนาะครับท่านผู้ชม สำหรับตัวที่ทางช่อง ชอบหลายที่สุดเนาะครับท่านผู้ชม แถวแรกเนาะครับเนาะแถวแรกก็ชอบอยู่90เนาะครับเนาะชอบ แถวที่2ก็02เนาะครับเนาะแถวที่3 58ทางช่องก็จะจัด3ตัวนี้เนาะครับท่านผู้ชม จะหาหยิบจับลอตเตอรี่เนาะครับเนาะ สำหรับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะครับเนาะ อาจจะบ่ชอบกับตัวที่แอดมักเนาะครับเนาะก็พิจารณาเบิ่งตัวอื่นก็ได้เด้อครับเด้อมีโอกาสเข้าเนาะครับท่านผู้ชม เป็นบนเป็นล่างได้เนาะครับเนาะ ส่วนมากจะเข้าตรงๆนะครับท่านผู้ชม เข้าตรงๆแต่ว่าหลายหางจะอยู่ที่ว่าเขาจะจับถืก จับเลือกตัวซื้อถืกบ่เนาะครับเนาะ ตัวเลขทุกตัวก็มีโอกาสเข้ามีโอกาสหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะครับท่านผู้ชม ทางช่องก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะจัดซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สำหรับท่านที่ชื่นชอบในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะครับเนาะ ก็เอามาฝากพี่ตอนน้องเนาะครับเนาะ ชอบก็จัดกันขัดกระพานเนาะครับเนาะสำหรับท่านที่บ่ชอบก็ ชมเพื่อความบันเทิงเนาะครับเนาะ ดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อเป็นสถิติการจะออกรางวัลเนาะครับเนาะ สำหรับท่านที่ชื่นชอบก็พิจารณาเบิ่งถือตัวเจ้าของมักเจ้าของชอบหรือเจ้าของได้มาจากทางอื่นก็พิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ ตัวเลขอยู่ในนี้มีโอกาสเข้าเนาะครับเนาะ ทางช่องก็ ทำสูตรคำนวณวิเคราะห์ออกกว่าจะได้ตัวเลขมาเนาะครับเนาะ ก็ ฝากพี่ตอนน้องเนาะครับเนาะพิจารณาเบิ่ง ชอบก็จัดขัดกระพานเนาะครับเนาะ สำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอให้ FC ท่านผู้ชมทั้งบ้าน ที่อยู่ในประเทศต่างประเทศเนาะครับเนาะที่เข้ามาชมช่องพงษ์ภูธร พาโชค ก็ขอให้โชคดีร่ำรวยถูกหวย ในงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2565 โดยทั่วถึงกันนะครับเด้อ ครับท้ายคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพบกันในคลิปต่อไปเด้อครับผมสวัสดีครับผม